ซันแค่ มาอธิบายเฉยๆมาอธิบายให้ฟังนะครับ ใช่เดือนนี้คิวงานนางเอกเต็มเลยใช่ครับแล้วก็จริงๆซันก็คิดเหมือนทุกคนนะตอนแรกก็คิดว่าโอ้ยเจ้าภาพเขาคงจะดูแค่บ้านแสงทองเขาจะมาดูอะไรเราอะไรเงี้ย ปักหมุดขายตั๋วเลยได้ครับ ได้ครับ ผมไลฟ์ผมไม่ได้บอกใครเลยไงอยู่ผมก็ไลฟ์เลย นะครับใช่เพราะว่าแต่เจ้าภาพบางท่านพอมาทำสัญญาหรือพอมาคุยก็เอ้าน้องซันมาด้วยเราก็ชื่นใจเขารู้จักเรา เรามายืนตรงหมอลำซิ่งกับนางเอกแพรวพราวเขาก็มาด้วยนะซันต้องมาด้วยนะ อย่างล่าสุดพี่นิลุยพูดน่ะปี69นะ เจ้าภาพเขาจองซันไว้นะเราก็ดีใจชื่นใจหน่อยไหมผลงานที่เราทำไปแล้วเจ้าภาพเล็งเห็นว่ามันไม่สูญเปล่าอะไรเงี้ย มันก็ต้องทำให้เราพัฒนาขึ้นอะไรขึ้น กับลิเกของซันเนี่ยล่าสุดวันที่5น่ะซันก็ พระเอกรับเชิญพระเอกวินเนอร์ น้องแนนมาเงี้ยเราก็ต้องมองว่าเราจะทำยังไงถึงโชว์เขาให้เขาเป็นลิเกนึกออกไหมแต่ก็มีเอกลักษณ์เป็นหมอลำซิ่งเป็นตัวเขาเหมือนเดิมแหละ เดี๋ยวผมปักหมดเลยแล้วกัน น้องซันนางเอกไปไหนคะ นางเอกน่าจะ อยู่บ้านนะครับอยู่บ้าน ผมเป็นหวัดยังไม่หายครับ ไปรับเลยเหรอเปล่าครับผมมาบ้านครับมาเอาเสื้อผ้าครับ ทุกคนครับส่วนใครที่ อยากจะดูลิเกหมอลำซิ่งแล้วกันนะครับอ่ะเข้าเรื่องวันที่5ดีกว่าครับ <coughs> ลิงก์อยู่ข้างล่างนะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาแล้วนะครับช้าบ้างอะไรบ้างขอโทษด้วยนะครับแอดมินทำทยอยจัดการให้นะครับดูให้นะครับ ขอบคุณทุกคนนะครับสร้างขอบคุณทุกคนมากๆที่เข้ามาชมเยอะเลยนะครับขอบคุณครับแล้วก็ ท่านใดที่จะชมวันที่5ในกลุ่มปิดไม่ได้มาหน้างานถ้าหน้างานที่วัดกลางอำเภอสำลีนะครับจังหวัดชัยนาทตำบลห้วยกรด พิมพ์ว่าวัดกลางวัดที่ซันบวชครับซันจัดงานประจำปีที่นั่นไปช่วยหลวงพ่อหลวงพ่อมีงบเท่านี้ผมตั้งใจที่ไปช่วยเพราะผมก็อยู่วัดนั้นนะครับ เคยบวชวันนั้นส่วนใครที่ไม่ได้มาทั้งต่างประเทศก็ดีหรือว่าทุกท่านที่อยู่ไกลๆนะครับลิงก์ข้างล่างนะครับทุกท่านลองกดดูแล้วทักไปหาแอดมินนะครับสามารถกดได้เลยนะครับ วันนี้ที่บอกว่าตอบคำถามก็คือตอบเรื่องลิเกกับหมอลำซิ่งอะผมไม่ทิ้งอะไรสักอย่างเดียวเพราะผมเดินมาเต็มตัวแล้ว ผมพูดก็คือพูดไปแล้วนะครับ ลิเกถ้ารับหมอลำซิ่งก่อนไปหมอลำซิ่งแต่ถ้าไม่ตรงลิเกก็ไปลิเกส่วนลูกน้องผมอยู่ได้ครับเพราะลูกน้องเป็นอิสระแต่ถ้ามีงานผมลูกน้องต้องมาให้ผม ผมคุยทั้งไว้ตั้งแต่ รุ่นพ่อผมพ่อแม่ผมบุกเบิกแล้วนะครับ พ่อผมเนี่ยเป็นคนราชบุรี เป็นคนราชบุรีย่าปู่ไม่ได้เป็นลิเกเลยครับย่าปู่ ผมเป็นราชการครับ นะครับ ไม่มีใครถามผมพูดครับ สวัสดีทุกคนนะครับ ใช่ต้องดูหลากหลายซื้อเรียบร้อยแล้วขอบคุณครับขอบคุณทุกคนครับ รอในกลุ่มนะคะ อ๋อขอบคุณมากครับทุกคน <coughs> เดือนเมษา ไปติดขอบเวทีค่ะขอบคุณครับอ๋อเมษาจะมีงานลิเกด้วยนะจะมีงานลิเกที่วัดสวนลำไย วัดสวนลำไย2 คืนแล้วก็ไปหมอลำซิ่งนะครับไปหมอลำซิ่งแล้วเหมือนจะไปต่างประเทศด้วยป่ะใช่ป่ะกับนางเอก เข้ากลุ่มแล้วค่ะขอบคุณครับ ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับ <coughs> ทุกคนคืนนี้เพลงช้าอยากให้ซันร้องเพลงอะไรครับ คืนนี้ทุกคนอยากให้ซันร้องเพลงอะไรเนี่ยทุกคนลองพิมพ์มาหน่อยเพลงช้านะครับเพลงช้า เพื่อนสนุกไหมทุกคนสนุกนะ ไปไหนจะไม่ครับมาบ้างครับมาเอาเสื้อผ้าครับ FC เกาะสมุยครับน้องซันครับ ครับทุกคนครับ นางเอกไปไหนนางเอกอยู่บ้านครับ สวัสดีจ้าน้องซันสวัสดีครับ น้องซันน้องเกลือล้างจมูกด้วยนะจะได้ดีขึ้น ขอบคุณครับ ล้างไปแล้วครับล้างจมูก ผมเอาถุงยามาอยู่นะ <coughs> เมื่อคืนถุงยาเมื่อคืนถุงผมหายหลังเวทีอะถุงเสื้อกล้ามกับยาหาย ยาแบบยากินสิวอะยาหาย เพราะบางทีผมเก็บเองแล้วแบบ เพราะทุกคนผมพอผมเล่นพออันนี้พูดเฉยๆนะพูดคุยกันพวกเราพอผมเล่นคอนเสิร์ตเสร็จใช่ไหม ผมลงมาผมต้องเก็บเสื้อเอง เก็บของอะไรตรงนี้เองอะไรเงี้ยแล้วบางทีอะของมันหายอย่างเงี้ยไง ไม่ได้หายแล้วทุกคนจะพูดว่าหล่นร่วงไปดีกว่าเพราะทุกคนเขามีหน้าที่ทำนู่นนี่แล้วเราอะเบลอไงลืมนู่นลืมนี่แล้วบางทีก็ลืมแบบลืมกินยาไปอะไรเงี้ย น้องออกมา อยู่นิวซีแลนด์เดือนเมษาเจอนะขอบคุณครับ พระเอกต้องทานน้ำอมมะนาว ครับผม ตอนนี้คือเสียงซันเป็นคนที่โทนเสียงแหบไปแล้วแต่แค่ว่า ขึ้นจมูก ขอให้กลุ่มปิดมีสัก <laughs> ขอบคุณครับโอ้ยทุกคนครับแค่เข้ามาขนาดนี้ก็เป็นบุญหัวไอ้เรื่องแล้วครับผม วันที่22ติดขอบเวทีแล้วขอบคุณครับ22ที่ไหนอะ22ที่ไหนครับต่างประเทศเหรอครับหรือว่าไทย เสียงหายแล้วครับ มีคนขอเพลงผมมาด้วยนะ <coughs> iPad ผม ถ้า iPad ผมแบตไม่หมดผมร้องเพลงให้ฟังนะ เธอคิดถึงเธอมากกว่านี้คงต้องหลงรักเธอแน่ เลยควรหยุดไหม ใจเจ้าเอ๋ย โอ้ยเสียงเป็นหวัด จะเป่าให้รักจะเสกให้หลงให้เธอนั้นจงร้องเพลงใต้มั่ง แลงทองแดงแต่งตัวก็บานบานสำเนียงขับขานไม่เหมือนกับคนกรุงไอเรามันเซ่อเซ่อ เพลงช้าเพราะมากครับเพลงช้าเพลงอะไรครับ ทุกคนครับทุกคนเห็นลิงก์บัตรใช่ไหมครับเอ้ยลิงก์จำหน่ายตั๋วข้างล่างใช่ไหมครับสามารถซื้อได้เลยนะครับใครอยากชมวันที่9เอ้ยวันที่5 <laughs> วันที่9ไปไหน ดูลิเกไปทำหมอลำซิ่งสนุกมากขอบพระคุณครับขอบคุณทุกคนครับทุกคนมีอะไรแนะนำมันได้นะ ราคา129 บาทถูกมากเราจะทำให้เต็มที่สุดคุ้มค่ากับราคาบัตรที่ทุกคนเข้ามาครับ ฟอนต์เฟซเราโอ้ยขอบคุณครับโอ้ยเทนนอ15ที่แล้วคุยอะไรเนี่ย ชวนนางเอกมารู้ด้วยแท็กนางเอกเลยครับแท็กนางเอกเลยครับ เพราะว่าซันมีโทรศัพท์เครื่องเดียวครับ ผมมีเครื่องเดียวที่เหลือมันเป็น iPad อะ อ๋อนางเอกเข้ามาแล้ว สวัสดีครับนางเอก มารับจะออกไปไงโอ้โหไม่รับ จะนั่งได้เหรอครับ รถผมแคบนะครับ รถผมแคบนะครับ รถผมแคบแต่อบอุ่นมากครับ นี่ไปอย่างนั้นอีก คนที่เมตตาก็รักคนที่รอแอนตี้ก็แคบไปลง เจอกันครับนางเอกคืนนี้เจอกันครับนางเอก เซ็งเนี่ยโอ้โหถุงสิวหายเนี่ย ทุกคนเชื่อไหมผมเวลาสิวขึ้น 2-3 เม็ดเนี่ยผมจะเครียดเลย แต่ตอนนี้ไม่เครียดละแต่ผมซื้อยาสิวมาเมื่อคืนลืมมาเบลอตัวเองเบลอตัวเอง ลืมหยิบมา3 ครั้งก็ลืมหยิบเอง ลืมหยิบหมดเลย เพราะว่าทุกครั้งเวลาผมไปหมอลำซิ่งอ่ะเหมือนผมโตขึ้นเลยนะ อย่างผมอยู่โรงลิเกใช่ไหมผมจะมีพวกแม่มีคนที่ดูแลอ่ะผมเอาคนมาดูแลแบบ ชุดเชิ้ตนู่นนี่อ่ะแต่ทุกวันเนี้ยทุกคนก็คือมีน้ำใจหมดนะทุกคนในแสงทองคือมีน้ำใจช่วยกันอยู่แล้ว แต่เราก็เกรงใจของเรานะ อย่างนางเอกเขามีคนดูแลอยู่แล้วอย่างเงี้ยเราก็จะไป ล่วงล้ำคนดูแลนางเอกก็ไม่ได้อะไรเงี้ย แต่ขอชื่นชมพี่นุชซี่นะพี่นุชซี่นะน่ารักนะผมมองว่า ในมุมผมนะไม่รู้ว่าใครจะมองเป็นยังไงนะเขาประมาณว่า เวลาเขาทำอะไรให้นางเอกอะทำอะไรให้นางเอกแบบเนี้ยเวลาเขาจะทำอะเขาจะทำเหมือนให้ผมด้วยนะเหมือนทำนางเอกแบบไหนก็ทำให้เราแบบนั้นอะจนเรารู้สึกว่าไม่เป็นไรพี่เกรงใจมาก เหมือนถ่านไมค์ผมหมดใช่ไหมผมต้องแฟนคลับมาถ่ายรูปเงี้ย ผมว่ามาถ่ายรูปปุ๊บ ผมก็บอกพี่ถ่านหมดเดี๋ยวผมเปลี่ยนเองก็ได้อะไรเงี้ยเขาก็ดึงไปเปลี่ยนอะไรเงี้ย พี่นุชซี่ แต่ผมเปลี่ยนเกงไปหมดเลย คืนนี้ใครว่างมานะครับ ที่วัดท่าพระ ให้เอออกไปรับด้วย ทุกคนผมไม่บอกหรอกของแบบเนี้ย ถูกไหมเห็นคอมเมนต์แต่ไม่อ่าน อยากให้หาเพลงซึ้งๆแต่งตัวลิเกบนเวทีสัก 2-3 เพลงเป็นช่วงๆครับ มีโอกาสครับแต่หน้าผมยังไม่เคยแต่งเลยเนาะ แต่ผมไม่ค่อยมีหรอกครับสิวจะไม่ค่อยมี